หลายท่านเชื่อไหมครับ ว่าสมัยที่ผมเรียนหนังสืออยู่ชั้นมัธยม ผมรู้จักและสมาคมกับเพื่อนๆได้ทุกกลุ่ม ตั้งแต่ดีสุดจนถึงเลวสุด โดยเปิดใจให้กว้าง ไม่ปิดกั้นตัวเอง คำกล่าวที่ว่า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ซึ่งสำนวนนี้ก็เป็นสำนวนไทยที่เล่าขานกันมาแต่โบราณกาลแล้ว แต่ในชีวิตจริงก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเช่นนั้นเสมอไป คบคนพาล ถ้าเราไม่พาลไปกับเขา เราก็ไม่มีความผิด คบบัณฑิต แต่บัณฑิตไม่เคยชี้นำให้เราไปหาผล เราก็ไม่เจอผล จิตใจของเรานั้นสำคัญยิ่ง ประโยคนี้ถือเป็นประโยคที่สำคัญเลยก็ว่าได้ หากว่าคุณคบคนพาลแต่คุณไม่พาลไปกับเขา คุณกลับคบคนพาลแล้วคุณสามารถเปลี่ยนคนพาลให้กลับกลายเป็นคนดีได้ นี่คือความสุดยอดของคุณเลย หากว่าคุณคบบัณฑิต แต่คุณไม่เป็นกัลยาณมิตรกับเขา ก็อย่าหวังเลยว่าคุณจะได้ผลประโยชน์จากเขา ถ้าจะให้มองในมุมลึกๆไปกว่านี้ ว่าบัณฑิตบางคนจิตใจคับแคบ หวงวิชาความรู้เพราะกลัวว่าเราจะเก่งกว่าก็มี บางคนอาจจะดูถูกเราหรือย่ำยีเราก็มี การคบกันมันต้องคบกันด้วยความจริงใจต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีเมตตา และให้โอกาสซึ่งกันและกัน ถึงคุณจะเลือกคบคนเก่ง เพื่อที่จะเก่งเหมือนเขา แต่คุณไม่มีความจริงจังและจริงใจ ก็อย่าหวังว่าคุณจะเก่งได้ จากการที่คุณได้เลือกคบเขา ถึงแม้ว่าคุณจะเลือกคบคนรวย เพื่อที่จะได้รวยเหมือนเขา เป็นไปในทางเดียวกัน คุณไม่มีความจริงจังและจริงใจ ก็อย่าหวังว่าคุณจะรวยได้เช่นกัน ในสังคมเราทุกวันนี้ มีอยู่ถมเถไป ที่ล้วนแล้วแต่เลือกคบกับคนที่มีผลประโยชน์ แต่ถ้าจะให้ถามว่า คุณเลือกคบกับคนที่มีผลประโยชน์ แต่คุณกลับไม่มีความจริงจังและจริงใจกับเขา แล้วคุณจะได้ผลประโยชน์จากเขาเหรอ การที่คุณจะเลือกคบคน ถ้ามีสองแนวทางให้คุณเลือก คุณจะเลือกแบบไหน ระหว่างคบไปในแนวน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า กับคบไปในแนวที่เป็นกาฝาก เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะบังคับชีวิตเราได้ก็คือจิตใจเราเท่านั้น